สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมหินอุกกาบาตชนิดหินล้วนไม่ดูดแม่เหล็กนะครับ เราเรียกว่า Meteorite M E T E O R I T E เพื่อนๆดูนะครับอุกกาบาตเหล็กจะเป็นเหล็กล้วนนะครับเงาวิ้งดูดแม่เหล็กแรงอุกกาบาตหินปนเหล็กเนื้อจะเป็นหินแต่มีแร่เหล็กอยู่ข้างในก็จะดูดแม่เหล็กกลางๆส่วนตัวนี้คืออุกกาบาตหินไม่ดูดแม่เหล็กเป็นหินล้วนนะครับผิวจะมีผิวไหม้ตามร่องคราบดำแล้วก็ผิวละลายชัดเจนนะครับอยากดูนานกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินแคปภาพแล้วขยายดูเองได้เลยครับ อ่าผมจะให้เพื่อนๆดูนะ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ผิวเขาเนี่ย จะมีรอยแหว่งรอยเว้านะครับเพราะว่าพอผิวอุกกาบาตหินโดนความร้อนสูงแล้วละลายเนี่ย เขาจะมีร่องที่เขาละลายเป็นเส้นเลยนะครับแล้วก็มีคราบดำนะครับนั่นคือร่องที่อากาศมันวิ่งผ่านจากด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นด้านที่ชี้ลงพื้นโลกเห็นไหมครับที่มันเว้าๆนะครับ เป็นโค้งๆ พอ อากาศ มันเสียดสีตรงนั้นนะครับมันก็ ทำให้เกิดร่องเปลวไฟนะครับแล้วไฟตรงนี้ก็จะเผา เผาเป็นแถบเฉพาะนะครับเลยเกิดรอยไหม้แล้วก็หลุมลึกนะครับบริเวณเส้นบนแล้วก็เส้นล่างสองเส้นเป็นแนวนอนยาว ที่เหลือก็จะเป็นรอยไหม้ประปรายนะครับแต่ผิวเขาก็จะ ไหม้ร้อน เว้าแล้วก็หลุดออกไปแบบนี้นี่เองนะครับอ่า รอยคราบดำชัดเจนนะครับแคปภาพขยายครับ แคปภาพขยาย กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับดูผิวเว้าดำนะครับเป็นร่อง ดูก้อนนี้ครับเห็นไหมครับ ลมมันเข้าด้านใต้นะครับทำให้ด้านใต้เว้าโค้งนะครับแล้วเปลวไฟเนี่ยก็สะบัดขึ้นนะครับ ตามทิศการเสียดสีนะครับ อ่าเกิดรอยไหม้ชัดเจนนะครับเพื่อนๆอุกกาบาตแท้ดูง่ายนะครับ ดูด้านหลังครับเห็นไหม พอลมมันผ่านจากด้านซ้ายด้านขวานะครับ อ่าตรงนี้อาจจะเป็นด้านที่ชี้ลงพื้นโลกที่เว้าๆก็ได้นะครับพอลมมันพุ่งเข้าตรงกลางมันก็ วิ่งซ้ายวิ่งขวา นะครับทำให้ด้านซ้าย แหว่งด้านขวาแหว่งเกิดสันตรงกลางขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้แคปภาพขยายได้เลยนะครับ ชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเกิดสันตรงกลางพอลมมันพุ่งใส่ตรงกลางแล้วมันก็ ไปเผาด้านซ้ายกับด้านขวาให้ละลายเป็นหลุมเว้าลงไปชัดเจนเกิดคราบไหม้เห็นชัด ผิวหินละลายเห็นชัดนะครับ เพื่อนๆลองเอาไฟแช็กไปเผาโฟมดูโฟมมันจะละลายเว้าแบบนี้เลยนะครับ เป็นอะไรที่ดูง่ายมากๆลองเอาไปเผาโฟมดูนะครับเพื่อนๆอ่า โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ช่องนี้กดติดตามได้เลย มีแต่เรื่องอุกกาบาตทั้งนั้นนะครับ